สวัสดีครับวันนี้มาเจอผมนะครับผมจะพามาดูตู้เตี้ยนะครับจะแคมปิ้งหรือจะเอาไปใช้งานนะครับมีให้เลือกกันตาลายลายลายนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง นี่คือรถตู้ม่งน้อยนะครับม่งน้อยม่งน้อยนะครับมีตู้ทึบนะครับ เป็นปู ตีนตะขาบมาแล้ว ใครจะเอาไปแคมปิ้งทำรถบ้านรถแคมปิ้งรถเที่ยว รถอเนกประสงค์ได้เลย ใครจะเอาไปใช้งานขนเสื้อผ้าขนอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ล้างแอร์ ทำเป็นรถ mobile หรือจะทำเป็น รถพีเฟอร์รถพยาบาลรถอะไรก็แล้วแต่ท่านเลย 429,000 บาทสำหรับแบบนี้ มาครับมาครับผมพามาให้ดูแค่ตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่าง พี่น้อง นี่คือตัวอย่างนะครับว่าข้างในมันจะเป็นพื้นแบบนี้นะครับจะเป็นพื้นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีตัวรั้งนะครับดึงเชือกไว้6จุด นะครับ แต่ ถ้าใคร ไม่อยากได้ และไม่อยากวุ่นวายไม่อยากไปหาช่าง คู่หน้า นะครับคู่หน้าเดี๋ยวพามาให้ดูคู่หน้าคือตรงไหน นี่ นะ เดินไปครับนี่คู่หน้า ประมาณนี้ กับฝั่งนู้น 10,000มีช่างมาเจาะให้ถึงที่ 10,000ถ้า1 2 3 4ช่องละ 5,000 เจาะใส่กระจก 20,000 ให้ที่นี่ทำให้ได้ไหมได้ ลูกค้าประวัติดีกู้เผื่อได้ไหมได้ ไม่ต้องใช้เงินสดได้ไหมได้ประวัติดีกู้เกินครับ รถเราราคานะครับขาย 429,000 บาทนะครับบวกเจาะกระจกไปอีก 20,000 เป็น 449,000 บาทครับผม รถจัดได้ 450,000 460,000 470,000 สบายๆลูกค้าประวัติดี เดี๋ยวจัดให้สวยๆอยากได้แบบไหนบอก
42คนดูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากได้แบบไหนบอกนะครับ ผม ก็เลยวันนี้นะครับบอกว่า มันแล้วแต่นะครับว่าใครจะเอาไปใช้งานอะไรบางคนก็ไปทำเป็นรถบ้าน รถแคมปิ้งบางคนก็ เอาไปไว้ขนของ และอีกอย่างนะครับผมเจอช่างแอร์ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานนะ เป็นช่างแอร์ปัจจุบันเลยครับพี่น้อง เขาบอกว่าเมื่อก่อนใช้กระบะ ใส่หลังคา ใส่หลังคาแล้วใส่ตะแกรง กั้นผ้าใบเอา คิดไปคิดมานะครับแบบนี้กระทัดรัดเวลามันขึ้น ตามห้างตามตึกตามอะไรนะครับ ปราดเปรียวกว่าความสูงก็เหมือนรถกระบะ เข้าได้สบายๆและแถมยังดูแข็งแรงแน่นหนาอุปกรณ์แอร์นะครับผมบอกได้เลยนะครับพวกท่อแอร์นะครับ บางทีมีถัง
63 คนดู
ออกซิเจนนะครับไนโตรเจนนะครับ ไว้เชื่อม ท่อทองแดงนี่แพงนะ แต่ปัจจุบันผมไม่รู้ว่าเขาใช้แบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดซ่อมแอร์แบบท่อรุ่นเก่าที่จะต้องถอดไปเปลี่ยนมันจะเป็นท่อทองแดง แล้วราคามันค่อนข้างจะสูงนะ ขนาดเข้าตามโรงงานท่อใหญ่นะครับตัดมายังขายนะครับยังได้ราคาดีเลยแล้วถ้าท่อใหม่อะครับ เก็บเพื่อความปลอดภัย นะครับ เปิดข้างได้แล้วแต่ นะครับใครจะเอาไปทำแบบไหนบางคนเอาไปติดแอร์ นะครับผมต้องขอบอกนะครับมันไม่ใช่แอร์ที่ว่าอยู่เหมือนรถ GL นะ เป็นแอร์ที่ว่า ไว้นอนเลยแอร์บ้าน ใช้แบตเตอรี่นะครับชาร์จแผ่น นะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับแต่มันได้ประมาณ8ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงมันขึ้นอยู่กับขนาดแอมป์ของ แบตเตอรี่ ขับไปก็ชาร์จไฟเข้าไป กลางคืนจอดรถดับเครื่องนะครับเปิดแอร์นอนสบาย คนสองคนนี่สบายๆเลยครับพี่น้อง
เจาะกระจกได้ไหมครับ
เจาะได้ครับผมเจาะได้ครับเจาะกระจกนะครับ เมื่อก่อนนะครับเราจะขายทั้งสภาพนี้แล้วก็ลูกค้าต้องไปทำเอง แต่ทุกวันนี้เอาให้เสร็จสับเสร็จไปเลยนะครับ
80 คนดู
ขอบคุณมากครับ80คนดูนี่นะครับ ผมต้องบอกนะครับว่า ถ้าใครเจาะได้ถูกกว่า หลายคนบอกว่าไปเจาะได้เลยนะครับแต่สำหรับบางคนเขาไม่ได้ไปรู้จักที่เจาะ แต่ถ้าให้เราทำนะครับมันมีช่างมาถึงนะครับดีลกับเขาได้โดยตรงนี่นะครับช่องนี้ ขนาดนี้ ช่องละ 5,000 หลายคนบอกว่าทำไมแพงจังอย่าลืมนะครับ เจาะแล้วใส่กระจกนะครับไม่แพงหรอกครับ2ฝั่ง 10,000 แต่ถ้าเกิด4ช่อง 20,000 ลูกค้าโทรมาน้องตองหนึ่ง พี่อยากเจาะสัก3ช่องได้ไหม 15,000 งงไหมล่ะครับเจาะ3ช่องนะครับได้ครับแล้วแต่ นะครับใครอยากเจาะ2ช่องข้างหน้าแค่10,000เดียวใครอยากเจาะ ทั้งหมด4ช่อง 20,000 จากราคารถเป็น429รวมแล้วเป็น 449,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เกินลูกค้าประวัติดีผ่อนเดือนประมาณ 9,000 บาท ได้เลยครับพี่น้อง
93
แต่ ใครไม่อยากเจาะ อยากได้แบบนี้แหละเอาไปใช้งาน หรือเอาไปทำรถบ้านหรือเอาไปทำแคมปิ้ง หรือเอาไปวิ่งอะไรก็แล้วแต่อยากได้แบบนี้ 429,000 บาทครับ ประกันอยากซื้อเองไม่อยากรวมกู้เกินมาเพื่อซื้อประกันได้ครับ แล้วผ่อนอยู่เดือน 8,000 บาท นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ90 กว่าคนดูนี่นะครับ นี่ก็คือนะครับ
สวัสดีทั้ง 100กว่าคนดูด้วยครับ
ภายใน สวัสดีครับ100 กว่าคนดูสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาผัดเผ็ดเอ้ยไม่ใช่จะพามาพูดเรื่องรถ ภายในจะเหมือนกันหมด แต่ แล้วแต่นะครับว่าใครอยากได้เป็น เจาะกระจก อนาคตนะครับ กำลังแผนไว้อยู่นะครับอยากจะติดแอร์ให้ด้วย นี่คิดอยู่ในใจ แต่กำลังเช็คราคาอยู่ถ้ามันไม่สูงเกินนะ ถ้าสูงเกินก็ แบบนี้แหละครับขายแบบนี้ขายแบบนี้ก็ขายไม่ทันแล้วเดี๋ยวเพราะว่าราคามันเกินขึ้นไปเยอะลูกค้าบอกว่าเดี๋ยว คุณต้องหนึ่งบวกเยอะอีกแล้วจริงๆไม่ได้บวกนะครับเราขายแค่ตัวรถ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราดีลให้เป็นใน เขาเรียกว่าผ่าน dealer เต็นท์จะได้ราคาที่ support ต่ำลงมา ถูกกว่าราคาตลาด
ของเรามีกี่คันมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
โอ้ยมีหลายคันมากครับสวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับทุกท่านสวัสดี
เอาเลยนะ
พี่ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะ มีเยอะมาก
ประตูหลังสูงราคาเท่าไหร่ครับ
อะไรครับ
ประตูหลังสูง อ๋อสูงเท่าไหร่ครับ
ประตูหลังสูง สูงเท่าไหร่ จากตรงนี้ลงพื้นเลยเหรอครับ
ไม่รู้อะโมถามมาไงว่าสูง
ถ้าตรงนี้ถึงตรงนี้เมตร 30วัดมาแล้ว
แค่ประตูอะ
จากตรงนี้นี่ดูนิ้วผมนะเนี่ยขึ้นไปเมตร 30แต่ถ้าจากพื้นตรงนี้
ว่า
ไม่น่าถึง2 เมตร
ประมาณเมตร 8 เมตร 9อะ
จากนี้มานี่ ประมาณเมตร 5นะจากเนี้ย
อ๋อของกว้าง
ถ้าจากนี้อันนี้เมตร 30จากนู้นก็ประมาณ2 เมตร
2 เมตรกว่า
2 เมตรประมาณ2 เมตร2 เมตร 10 2 เมตร 20นะครับไม่น่าเกินนี้พอรถกระบะมัน2 เมตร 4อันนี้มันสั้นกว่ารถกระบะนะ
กระบะมีหน้าไง
เนี่ยไม่วัดจากกระบะ วัดจากท้องกระบะมาด้านหลังนะครับถ้าเป็นหัวเดี่ยวเนี่ยแบบตู้แบบเนี้ย นะครับตัวนี้มันจะสั้นกว่า นะ ก็มันแล้วแต่นะครับว่าใครอยากได้แบบไหนแต่นะครับ หลายคนบอกว่าคุณหนึ่งผมไม่อยากไปวุ่นวายอะไรผมไม่อยากแต่ผมอยากได้กระจก ผมบอกเลยว่าผมเอารถรุ่นนี้ไปใส่มอไซค์ ไว้ส่งลูกค้าไว้ไปรับรถเคลมประกันรถนู่นรถนี่หรือ ไปสนามแข่ง ไปสนามแข่งทำไงครับ ผมขอคู่หน้าแล้วกัน ลูกค้าบอกจัดให้ผมเลยเดี๋ยวผมจ่ายเอง10,000คู่หน้าวางเบาะไว้คู่หนึ่งข้างหลังดึงมอไซค์อีก 2-3 คัน สบายครับตรงกลางใส่กล่องเครื่องมืออุปกรณ์ จบเลยครับ ถ้าดีนะครับมีแอร์อีกตัว แต่ไม่เป็นไรครับแผงตัวนี้ให้ดู แผงตัวนี้นะครับ นี่ แผงตัวนี้ถ้าเราเจาะเบาะยึดตรงนี้ นะครับนึกภาพตามนะเจาะเบาะยึดตรงนี้ แผงตัวนี้มันเอาออกได้นี่มันแค่ตรงนี้นิดเดียว นะครับเห็นไหมครับตัวยึดอะนะครับนั่นแหละครับยึด เอาออกเลยสองฝั่ง แล้วทลายกำแพงลงไปนะครับไม่ใช่กำแพงเบอร์ลินนะ ผนังกั้น นะครับเพราะหลายคนบอกว่ามันต้องใส่แอร์ข้างหลังเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วถึงก็นั่งอยู่แค่นี้ ปิดประตูหมดแอร์นี่ออกมันพายุทอร์นาโดมันเป็นรุ่นใหม่คอมตัวใหญ่ใบพัดใหญ่ขึ้น มาดู แล้วได้แอร์แบ็กสองฝั่ง1 2 3 4ลมโคตรแรงอ่ะพี่น้อง เท่านี้ก็พอนะครับผมบอกได้เลย นะ แล้วได้แอร์แบ็กสองฝั่งนะรุ่นนี้เพิ่มความปลอดภัยกับคนที่นั่งข้างเรา นะครับเมื่อก่อนนะครับรถตู้ก่อนจากรุ่นนี้นะครับไม่มีนะครับแอร์แบ็ก นะใครสนใจนะครับอยากได้แบบไหนนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับโทรเข้ามาปรึกษาไม่ได้ยากเรียนไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นะครับตองหนึ่งเอง ตองหนึ่งนะครับเบอร์โทรอะไร 086-865-6996 ครับพี่น้องครับ 086-865-6996 ครับพี่น้องครับผมชื่อตองหนึ่งอ้วนดำอยู่คนเดียวทั้งเต็นท์ และเป็นคนใต้นะครับพูด
เคยบรรทุกหนักมาก่อนไหมครับ
อะไรครับ
เคยบรรทุกมาหนักมาก่อนหรือเปล่า
มันทุกหนักเหรอครับก็ผมว่าเต็มที่ก็ตันหนึ่ง ถ้าผมบอกว่าบรรทุกมา 200-300 กิโลผมตอแหลนะ ผมว่าตันพันตันหนึ่งหรือว่า ตันครึ่ง เพราะอะไรนะครับ เพราะมันบรรทุกหนักเกินไม่ได้สังเกตจากตรงไหนนะครับรู้ไหมครับ พื้นนะครับ ถ้าบรรทุกหนักเป็น2 ตันนะครับของที่วางนะครับดูพื้นมันต้องแบบ ต้องบุบบ้างต้องยู่ยี่บ้างนะครับเห็นไหมครับ ยังนูนอยู่เลยอ่ะวางเหล็กหนักๆไปเลยเนี่ยพื้นเนี่ยมันต้องกดนะ
มีพื้นปูแบบไหนบ้างครับ
พื้นปูแบบไหนนะครับส่วนมากเป็นแบบนี้นะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นพื้นเหล็กเข้าใจนะครับหลายคนบอกว่า อยาก ได้เป็นพื้นไม้แนะนำเลยครับ ร้านรถตู้เดี๋ยวนี้แข่งขันเยอะ พื้นไม้นะครับแค่ปูนิดเดียวนะครับเป็นพื้นไม้กระดานอัด ลูกค้าครับสามารถมาทำเองได้ แต่ขอให้ลูกค้าได้รถที่เชื่อมั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอดี้ตัวถัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเกียร์ส่งกำลังช่วงล่างระบบเบรก ท่านได้รถจากกฤษฎากู๊ดคาร์ และสิ่งอย่างอื่นนะครับท่านจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าท่านได้รถดีรถสวยและมีการรับประกันหลังการขายจากที่นี่ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มและอาณาจักรกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ได้มีแค่นี้นะ ฝั่งนู้นอีกเยอะไม่อยากพาไปดูเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวเลือกกันไม่ถูก รถกระบะก็มีเอาแบบไหนดีครับ ผมมีทั้งหัวเดี่ยวมีทั้งแคป มีทั้ง4ประตูมีทั้งขับ2มีทั้งขับ4รถใช้งานตู้ cargo box ก็มี เป็นตู้สแตนเลสแบบมีซุ้มล้อก็มีแบบไม่มีซุ้มล้อก็มี และเป็นแบบตู้ห้องเย็นแบบนี้ก็มีนะครับไหนๆก็พูดแล้วนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์ แล้วหลายคนบอกว่า มีรถเก๋งอีโวคาร์ไหม มีรถ ฝั่งยุโรปไหมมีมินิไหมมีมินิคูเปอร์ มีพวกฟอร์ดมัสแตงมีพวก จีนามี เฟอร์รี่มีไหมมีมันมีถึงรถสปอร์ตครับพี่น้อง แต่เรานะครับในช่วงนี้นะครับเราจะขายรถแบบ เขาเรียกว่ารถสารพัดประโยชน์ซื้อไปแล้วคุ้มแน่นอน คุ้มณที่นี้คือตรงไหนนะครับเพราะมันจะไม่มีราคาว่าจะต่ำจะตกไปมากกว่านี้เพราะของมันไม่มี ด้วยอาณาจักรที่นี่นะครับผมได้ออกไปสู่ตลาดภายนอกนะผมหว่านแหกว้านซื้อมาหมดนะครับรถรุ่นนี้ ที่อื่นได้ไปก็จริงอาจจะมีบ้างนะครับแต่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์มีเยอะ สิ่งที่มีเยอะไม่ได้ว่าของไม่ดีของดีแต่มันมีตัวเลือกที่บางคนมันก็พอใจรถแต่ละคันไม่เหมือนกัน
มีออโต้หรือเปล่า
ได้เลือกนะครับรถรุ่นนี้ไม่มีออโต้ ผมต้องขอเรียนแจ้งแบบนี้ครับลูกค้าที่รักทุกท่านครับรถรุ่นนี้ไม่มีออโต้ ออโต้ GL จะมีแค่อยู่ที่ญี่ปุ่น ที่ไทยไม่ได้เอาตัวนี้ เข้ามาแต่ผมมีลูกค้าอยู่ หลายราย เครื่อง 3,000 เอาไปชนเกียร์ออโต้ประมาณ 100,000 จบ เครื่อง 3,000 เอาไปชนเป็นเกียร์ออโต้เพราะว่ายกเกียร์ชุดใหม่สมองเกียร์ บางร้านก็ทำอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบางร้านก็ทำอยู่ 100,000 แล้วแต่ความพอใจว่าเราจะเลือกที่ไหน แต่ถ้าเครื่อง 2,500 แต่มันไม่มีเครื่อง 2,500 รุ่นนี้เครื่อง 2,500 ประมาณ 40,000 50,000 จบ ชนเกียร์ได้เลยนะครับตัวนี้ออโต้ใครอยากได้ออโต้แบบไม่เมื่อยนะครับชนเกียร์ได้เลย มีที่ทำมีที่จบเรียบร้อย นะครับ ส่วน ผมก็ต้องให้ดูแบบนี้ไว้เป็นตัวอย่างว่า มีของเยอะไม่ใช่ว่าของไม่ดี มีของเยอะคัดของคุณภาพมาจบอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ วันนี้ก็บรรยายโดยรายละเอียดนะครับทั่วไปด้วยผมเองตองหนึ่ง Kitsadagoodcar
ไฟแนนซ์ได้เต็มหรือเปล่าปีอะไรบ้าง
ไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วครับผมมีปี 14 นะครับผมมีปี 16 ปี 17 ผมรู้สึกว่าเอาไป ยังไม่มา
อันนี้คือลูกค้าหรือหน้าหมา
แต่ว่ามีแน่นอนนะครับ ส่วนดอกเบี้ยนะครับขึ้นอยู่กับ
มี 1.9 ไหมครับอีซูซุ
1.9 อีซูซุก็มีครับผมมีทั้ง4ประตูนะครับมีทั้งหัวเดี่ยว แคปก็น่าจะมีนะครับ 1.9 มีหมดนะครับถาม
แคปเตี้ยแคปเตี้ย
แคปเตี้ยก็น่าจะมีนะครับแต่น่าจะเป็นตัว1เป็นตัว 2,500 ถ้า 1.9 จะเป็นตัว4ประตู ตัวเตี้ยตัวแต่งนะครับ
อ๋อสีขาวปะ
นะแล้วก็ เชฟผมก็มีนะเชฟได้ปีใหม่ราคาย่อมเยา ผมเปรียบเทียบนะครับอีซูซุนะครับปี 18 19 นะครับ ขายอยู่ประมาณ 500,000 หน่อยๆ เชฟขายอยู่ 300,000 ปลาย 400,000 ต้นราคาหายไปแสนกว่า สภาพเหมือนกันมีให้เลือก นะครับ มีให้เลือกนะครับแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน
เลขไมค์ครับ
เลขไมล์คันไหนครับ เลขไมล์คันไหนครับพี่น้องครับ
ตู้โง่
รถตู้นี้นะครับผมจะบอกเลยว่าไมล์ตั้งแต่ 100,000 จนไปถึง 200,000 แล้วแต่ใครจะได้ไมล์120,000 130,000 140,000 150,000 160,000 ผมขายราคาเดียวเลย ขายราคาเดียวเลย นะแล้วแต่ว่าใครจะมาเลือกก่อน นะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาซื้อก่อนได้ก่อนนะครับ มาทีหลังก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ของดีนะครับ มันมีของดีแน่นอนนะครับแต่ว่าใครมาก่อนได้มีโอกาสเลือกก่อน
มีโปรอะไรแนะนำไหมครับดอกเบี้ยเริ่มเท่าไหร่ครับ
นะครับ ถ้าเป็นพวกรถตู้นี้นะครับต้อง ดอกเบี้ยนะครับจากที่ดอกเบี้ยเมื่อก่อนนะครับก็ประมาณ 7-8 บาทนะครับเดี๋ยวนี้ก็เหลือประมาณ 3-4 บาทนะ แต่ถ้าเป็นพวกรถเก๋งรถเล็กๆนะครับดอกเบี้ย 2.79 ดอกเบี้ย 1.99 หรือ 0%
เสียงไฟเบามากเลย
1 ปีนะครับหรือ 0% 1 ปีแต่ไม่ใช่รถพวกนี้นะรถพวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่ารถใช้งาน เป็นรถป้ายเขียว
กระบะคนที่เขาถามกระบะอีซูซุเขาบอกว่าจองจัดจบต้องจ่ายเท่าไหร่
จองจัดจบต้องจ่ายอะไรขึ้นอยู่กับตัวพี่เองครับ ให้ผมตอบเลยนะครับแบบนี้ผมตอบไม่ได้ไม่ใช่ผมกวนนะครับ อันดับแรกนะครับคุณพี่ทำงานอะไรนะครับอันดับที่2นะครับคุณพี่รายรับเดือนเท่าไหร่คุณพี่มีผ่อนอะไรบ้าง นะครับประวัติเครดิตเป็นยังไงนะครับ ที่นี่นะครับประวัติดีนะครับเงินเดือน cover กับค่างวดนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับผมเพิ่งปล่อยรถไปหลายคันนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลย นะก็รายละเอียดต่างๆนะครับบางทีก็ฝากเบอร์มาดีกว่านะครับบางทีเดี๋ยวโทรคุยกันมันอาจจะเข้าใจกันมากกว่านี้เรื่องรายละเอียดหรือ add ไลน์หรือคุยข้อมูลอะไรกันต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องอะไรนะครับยินดีนะครับ วันนี้นะครับผมต้องฝากนะครับฝากเลยนะครับตู้เตี้ยนะครับจะแคมปิ้งนะครับหรือจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ดีนะครับมีให้เลือกกันตาลายแน่นอนนะครับกับที่นี่ กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับแล้วบรรยายโดยผมนะครับตองหนึ่งนะครับตองหนึ่ง 086-865-6996 086-865-6996 ผมตองหนึ่งนะครับสนใจติดต่อได้นะครับก่อนจะจากไปฝากติดตามเพจ Facebook Kitsadagoodcar นะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกผมนะครับได้ทำคลิปวิดีโอดีๆกันต่อไปและเรื่องรถขอให้มั่นใจให้เราดูแล วันนี้ผมตองหนึ่งสวัสดีครับ